ไอ้รู้เนี่ย ถามว่ามันยากไหมไม่ยาก แต่รักษายากไหม โคตรยากเพราะอะไรเพราะว่ากรดไหลย้อนเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่ที่ยาลดกรดอย่างเดียว นะฮะเพราะตอนนั้นคุณหมอก็จะให้ยามาเราก็จะกินแต่ยาลดกรดกินกินกินมันทุกวันกินเช้าก็กินเม็ดหนึ่งเย็นกินเม็ดหนึ่งเช้ากินเม็ดหนึ่งอยู่อย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็จะกินยาตัวอื่นๆเนี่ยคุมอาการไปด้วยสุดท้ายมันไม่ได้หรอกครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า เอ่อด้วยอาการเนี่ยมัน มันอยู่ที่วิธีการการกินของเราด้วย คือตัวพี่เองเนี่ยเชื่อไหมในครั้งนั้นที่เป็นเนี่ยนอนไปธรรมดาเนี่ยตื่นขึ้นมาปุ๊บ ไม่ได้แสบหน้าอกนะฮะแต่เหงือกเนี่ยพองหมดเลย ตื่นมานี่เหงือกนี่พองหมดเลยนะฟันนี่พองแบบเจ็บแบบ ทรมานมากอ่ะคือก็ไปหาคุณหมอว่าเราเป็นอะไรหมอบอกอ๋อกรดนะมันขึ้นมากัดถึงบนเหงือกเลยแล้วมันก็จะนอนก็รู้สึกว่ามันจะเปรี้ยวขึ้นมาตลอดเวลามันจะแบบ ย้อนขึ้นมาตลอดเวลาอะไรเงี้ยมันสุดท้ายคือวิธีการนอนคือไม่สามารถนอนเหมือนคนปกติทั่วไปได้ ต้องนอนเหมือนแบบอยู่ในแคปซูลนะฮะคือนอนเอาขาลงเงี้ยจนกระทั่งโชคดีมากเลยนะฮะก็คือมาเจอทางฝั่งของคุณ X แกเป็นเภสัชนะฮะแล้วแกก็กำลังทำผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งก็คือ Hashi นะครับก็เลยถามว่า Hashi มันคืออะไรตอนแรกเนี่ยที่ไปรู้จักเนี่ยก็คือบอกเลยว่าไม่เคยรู้จัก Hashi มาก่อน ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่ามีนวัตกรรมตัวนี้ที่มันแบบว่าเอามากินแล้วก็แบบมันจะแบบช่วยประทังหรือมันช่วยอะไรก็แล้วแต่ที่ตอนนั้นคนจะคิดนะ เราคิดว่าอุ้ยมันจะเป็นไปได้ยังไงนี่มันกรดไหลย้อนนะมันมันไม่ใช่มันไม่ใช่โรคทั่วๆไปที่เหมือนแบบกินยาแก้ปวดหัวแล้วหายนะอะไรเงี้ยมันไม่ได้เป็นแบบนั้นอะไรเงี้ย X ก็เลยเอาเนี่ยแหละครับคือตัวนี้ Hashi จี อาร์ ดี ตัวเนี้ย มาให้ลองทานดูตอนแรกก็งงว่าเอ๊ะมันคืออะไรวะ Hashi จี อาร์ ดี ปรากฏว่าแกบอกว่าลองกินดูเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการเป็นกรดไหลย้อนอีกอย่างหนึ่งเนี่ยมันเกิดจากแก๊สที่มันค้างอยู่ในลำไส้หรือว่ากระเพาะของเราเนี่ยแหละแล้วพอมันแบบระบายออกไม่ได้อะไรเงี้ยนะฮะมันก็จะไป อึดอัดอยู่ข้างในนะครับแล้วมันก็แบบไม่ได้ระบายออกมามันก็ยิ่งทำให้แบบท้องเราอืดเฟ้อแล้วมันก็จะไปดันเลอเปรี้ยวดันไอ้พวกก๊าซเกิร์สไอ้พวกน้ำย่อยไอ้ไอ้พวกกรดต่างๆนานาเนี่ยขึ้นมากัดกระเพาะแกก็เลยให้พี่เนี่ยได้ลองทาน ก็เป็นแบบนี้ฮะ คือเชื่อไหมพอกินเข้าไปในช่วง เม็ดแรกโอ้โหมันโอเคมากเลยอ่ะคือมันมันผายลมมันแบบมันมันช่วยชีวิตเราไปเยอะมากอ่ะเอางี้ดีกว่ามันไม่รู้จะพูดคำไหนอ่ะนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยกลายเป็นว่าหลังจากนั้นก็จะติดตัวนี้เลย นะฮะเป็น Hashi จี อาร์ ดี ตัวนี้อ่ะให้ดูข้างในเซตนิดนึง ก็จะเป็นแบบนี้ แบบนี้ เนี่ยนะฮะ วิธีการกินก็ไม่ยากเลยครับเข้าปากดื่มน้ำก็เรียบร้อยเลยนะคือแล้วกินวันหนึ่งเนี่ยได้ตลอดนะฮะถ้าเกิดว่ามีอาการ